สวัสดีครับอยู่ผม EXO นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอด HARDCORE นะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ EP 2 แล้วนะครับทุกคน โอเค ก็ใน EP นี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย ลงถ้ำดีกว่าไหม เพราะว่าตรงนี้ของเราไม่ค่อยมีนะครับ เรายังใช้อุปกรณ์หินอยู่เลยนะครับ เราต้องไปลงถ้ำนะครับ EP นี้ ซึ่งฐานเรามีแค่ 3 อัน น่าจะไม่พอนะครับ ไปเดี๋ยวขอเตรียมของก่อนนะครับ แล้วก็จะไปลงถ้ำกันนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมอาหารเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป เราก็จะไปหาถ้ำกันนะครับทุกคน ไป let's go โอ้ยทุกคนมีไก่ตามว่ะทุกคน เฮ้ย มีไก่ตามแบบนี้ เอาไงดี มาตามมา เดี๋ยวจะไปทำฟาร์มก่อนดีกว่าทุกคน ไหนๆก็ไหนๆละ มา มี2ตัว KFC Come on bro มานี่ มานี่ เราก็จะขุดตรงนี้ก่อน เพราะว่าเรายังไม่มีพื้นที่นะครับ โอเค ลงไป ลงไปข้างล่างนะน้อง น้องตามมาน้อง ลงไปข้างล่างนะน้อง ไม่ลงอ่ะน้อง น้องทำไมไม่ลงอ่ะน้อง ใช้2อันนะน้อง ตัวก็ไม่ใหญ่แต่ว่าไม่อยากลง โอเค ลงไปอีกตัวหนึ่ง ลงไปสิ โอเค ได้แล้วไก่2ตัว เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวค่อยมาทำฟาร์มเอานะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เจอถ้ำแล้วนะครับ ซึ่งบ้านเราก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวขอทำอันนี้ก่อน เชียร์ละก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าผมนี่ขี้ลืมนะครับ บ้านเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ไปตรงเลยนะ ผมน่าจะรู้เพราะว่าผมทำเองนะ Holy shit ไปเราก็จะลงไปสำรวจดูนะครับทุกคน อันนี้เหมือนจะคุ้นๆนะ ทำอันนี้ เหมือนผมเคยเจอหรือเปล่าวะ แต่ว่ามันมีถ่านนะครับ โอเค ถ่าน พี่มาแล้วถ่าน มีสิบก้อน โอ้ มีซอมบี้รอ ซอมบี้รอความตาย รอได้เลยครับน้อง เรียบร้อยตัวหนึ่ง เรียบร้อย2ตัวไป แล้วก็ลงไปเดี๋ยวครับ รออะไรครับ มีถ่านด้วยทุกคน แต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือเหล็กนะ เพราะว่าเราจะคราฟเป็นโล่นะครับ ทุกคน โล่เรายังไม่มีนะครับ ลงไปข้างล่างเลยไหมทุกคน หรือว่าสำรวจข้างบนก่อน แต่ว่าข้างบนมันมีซอมบี้ ซอมบี้วะ แต่ว่าไอ้นี่แหละผมกลัว Holy shit creeper creeper Holy shit แม่งมี skeleton ด้วยเราอยู่ตรงนี้นานไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันจะเกิดเอานะครับ เราต้องรีบแบบสำรวจนะ เฮ้ยเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้ว เจอเหล็กแล้วกูคราฟหมดเลยแล้วกันนะครับ ใช้เป็นบล็อกแล้วกันนะไม่มีบล็อกละ เจอเหล็กแล้ว Holy shit อยู่ข้างบนนี้ สวัสดีเหล็กอ่ะฮะได้แล้ว อุ้ยได้ถ่านด้วย thank you bro โอเคเราก็จะคราฟเป็น โล่นะครับทุกคน มา จากนั้นก็เผาเหล็กนะครับทุกคนรอนะครับ ระหว่างรอก็ต้องไปสำรวจมืดแล้วหรอ ระเบิดในน้ำมันไม่เป็นอะไรครับน้อง อันนี้เป็นที่หลบภัยของเรานะครับ เอาไป ในที่สุดก็ได้แล้ว ว้าว ได้โล่แล้วเว้ย ก่อนที่เราจะลงไปเราจะขอครับ ทอชไป let's go ผมอัปเกรดเป็นอุปกรณ์หินแล้วนะครับสวัสดี skeleton โอเค ขออนุญาตขุดถ่านก่อน โอเค เรียบร้อย ฝีมือผมนี่ขั้นเทพนะครับ แต่ว่าเราตายไม่ได้นะ ตายแล้ว คือจบนะครับ อันนี้คือ Minecraft HARDCORE ครับ โอ้ย มีไก่ด้วย ทำไม มีไก่ว่ะ หรือว่าไก่ที่เราขังไว้เมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่หรอกมั้ง สงสัยอยากให้ผมเลี้ยงนะครับทุกคนไก่อ่ะ ผมเลี้ยงดีเกินไง เดี๋ยวถ้าว่างๆ เดี๋ยวจะไปทำ KFC นะครับ <laughs> มาละ โอ เค เกือบตุยอ่ะทุกคน แต่ว่าผมกลัวไอ้ skeleton มากเลยตอนนี้ Holy shit ทำไมแม่งมาเรื่อยๆอ่ะ ทำไมพวกเองมาเรื่อยๆน้อง ไอ้น้องเอ้ยทำไมมาเรื่อยๆน้อง ไอ้น้อง ไอ้น้อง ไอ้น้องระเบิดอะไร ว้าว สองตัว แต่ มันตึงเกินอ่ะเอาผมไม่ลงหรอก แต่ไก่ผมเนี่ย ไก่กลายเป็น KFC แล้วแต่ว่ายังไม่ทอดนะเราต้องรีบสำรวจนะครับเดี๋ยวซอมบี้มันเกิดนะครับยิ่ง เราอยู่นานแค่ไหนซอมบี้มันก็จะเกิดเยอะนะครับ ลงไปซะไอ้นาง โอ้ย creeper มา โอ้ดิเช็ด มาเยอะอย่างนี้ โอ้ดิเช็ดโอ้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  แม่งมาเยอะแท้นอ เยอะจังวะ มาเยอะเกิน เก็บหมดอ่ะไม่สนลูกใคร โอ้สลามช้างสลามสลามไอ้มึงมาทำไม ไอ้ไม่ได้เชิญมานะ แล้วเอ็งมาทำไมอ่ะ ลาพีชว่ะ แวะเก็บซะหน่อย lapis ผมจะเก็บนะแต่ว่า redstone ผมอาจจะไม่เก็บนะเพราะว่ามันเสียโอ้ย มันเสียเวลานะครับแค่ข้างล่างนี้เราสำรวจหมดแล้วเหลือแค่ไม่มีละตรงนี้ ไปขึ้นไปเลย โอเคฝั่งนี้เรายังไม่ได้สำรวจนะครับซึ่งมา โอ้แม่งเยอะ แม่งเยอะเกินคลิปนี้อาจจะไม่ใช่ EP หาเพชรนะเพราะว่า EP นี้เราจะแบบลงถ้ำหาเหล็กก่อนนะครับ เหล็กเราไม่ค่อยพอนะไม่ใช่ไม่ค่อยพอเลยไม่มี ว่าช่วงแรก EP 2เองนะครับ โอ้เบบี้ไม่ ชิบหายละ อันนี้แม่ค้ามาโคน้อง ใจเย็น เบบี้ไอ้ขอแครอทได้ไหมไอ้ขอแครอทได้ไหม ไอ้ขอแครอทได้ไหมโอเค thank you โอ้ shit โอ้ ฮะ โอ้ EP 2เองทุกคนจะจบแล้วเหรอซีรีส์นี้ โอ้ ผมไปมอง Enderman นะทุกคน ผมไปมอง Enderman ตอนไหนวะ ซีรีส์แม่งซีรีส์นี้แม่งจบโคตรเร็วอ่ะ EP 2ก็จบแล้วโอ้ ว้ายจบแล้ว what the fuck โอเคเดี๋ยวค่อยทำซีรีส์ใหม่นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนจะได้มีกำลังใจทำคลิปอีกนะครับบ๊ายบายบูม